สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนการใช้งานโปรแกรม Vertex Aspire นะครับเวอร์ชัน เก้าจุดห้า นะครับหรือเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ นะครับใช้ได้ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับการกัด ลายจานเบรกกัดลายจานเบรกนะครับขั้นแรกนะครับก็ create new file ก่อน create new file แล้วก็มาเลือกขนาดของจานเบรกเรานะครับสมมุติว่าจานเบรกของผมจะตีค่าไว้ประมาณ สี่ร้อย นะครับ สี่ร้อยคูณสี่ร้อย แล้วก็ใส่ set job ไว้ job size นะครับใส่เป็น สี่ร้อยคูณสี่ร้อย Z เท่าไหร่ก็ได้นะครับตามที่เราต้องการแต่ว่าเราจะกัดชิ้นงานลงไปแค่ ประมาณสักสองมิลนะครับกัดลงไปในจานเบรกนะครับเลือกอจุด x y data position เป็น center ตรงกลางนะครับพอเสร็จแล้วก็กดโอเคได้เลยนะครับ ขั้นแรกก็มาสร้างวงกลมก่อนคือขอบนอกของจาน สมมุติว่าขอบนอกของจานสักสี่ร้อยพอดีเลยเต็มโต๊ะเลย ขอบในสักสองร้อยยี่สิบ โดยประมาณ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับไม่มีชิ้นงานจริงให้วัดนะครับก็พอเสร็จแล้วผมก็จะโค้ดออกนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาสร้างลายว่าเราจะเอาลายแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับเราเลยครับว่าจะวาดลายอะไรลงไปก็ได้ ในจานเบรกของเรา สมมติว่าลายแบบนี้ก็แล้วกัน มันลายอะไรก็ไม่รู้ ประมาณนี้ วาดไปเลยครับอยากได้ลายแบบไหนก็วาดใส่ไปเลย ก็ copy ไปเรื่อยๆหลายคนก็คงจะรู้ว่าลายนี้คือลายอะไรแต่ผมไม่รู้ผมก็ทำไปงั้นแหละ เห็นเขาฮิต ประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้ว พอได้ลายเส้นตรงนี้มาแล้วให้เรา group group ลายเส้นก่อนคือเลือกเลือกเฉพาะจุดที่เราจะ group ก็คลิกขวาแล้วก็ group object พอเสร็จแล้วนะครับให้เราเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นอ่า offset and layer นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ reuse นะครับ layer เข้ามาตรงนี้ แล้วก็เลือกอ่าตรง x กับ y ตรงนี้ให้เป็นศูนย์เลยนะครับ แล้วก็เลือกว่าเราจะเอากี่กี่ชิ้นในวงนี้จะเอากี่ เอาไอเนี่ยหมุนไปกี่ชิ้นสมมุติว่าผมเลือกเป็นหกก็ copy ได้เลยครับ ก็จะประมาณนี้ พอได้ลายเสร็จแล้วเราก็โค้ดออกนะครับ พอโค้ดออกมาแล้วเข้ามาตรง toolpath ได้เลยครับแล้วก็ติ๊กตรงนี้นะครับ ติ๊กไว้ แล้วก็เลือก ชิ้นงานที่เราจะกัดลงไปไอเส้นนอกนี่ไม่ต้องเลือกนะครับเลือกแต่เส้นที่เราจะกัดนะครับ วิธีการเลือกเส้นที่เราจะกัดก็เลือกเส้นลงไปแล้วก็กดชิปค้างไว้แล้วก็เลือกไปเรื่อยๆครับ กดเลือกเลือกเลือกไปเรื่อยๆ พอเสร็จแล้วเข้ามาตรง อ่า Profile Toolpath นะครับ Profile Toolpath แล้วก็เลือกเป็น On นะครับ On คือวิ่งตามเส้นดูสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ ถ้า outside คือนอกเส้น inside คือในเส้น on คือวิ่งตามเส้นเลย อันนี้ผมอาจจะได้เลือกเป็น cut depth cut depth ลงไปแค่ สอง มิลนะครับ เราจะกัดลายตรงนี้ลงไป สอง มิล แล้วเราก็มาเลือกดอกว่าเราจะใช้ดอกแบบไหน อันนี้ผมจะเลือกดอกโดยการ add ขึ้นมาใหม่เลย ไม่ต้องไม่ต้องไปดูตรงนี้นะครับ หรือถ้าดูตรงนี้ก็ดูคร่าวๆก็ได้เหมือนกัน ผมจะ add ขึ้นมาใหม่ก็กด new ขึ้นมา เลือก tool เป็น ball nose แล้วก็เลือกสี่มิล part depth ผมจะใส่แค่ ศูนย์จุดสองห้า คือลงครั้งละ ศูนย์จุดสองห้า Step over ใส่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ ในโปรแกรมที่วิ่งตามเส้นอ่ะ มันจะไม่ได้ใช้ Step over ก็ใส่เท่าไหร่ก็ได้ Speed Spindle ผมจะใส่ แปดพัน แปดพัน ก็พอดีครับกับเหล็กหล่อของจานเบรกอ่าตรงนี้จะเป็น feed rate นะครับ แต่ตรงนี้จะเป็นภาษาต่างดาวก็ช่างมันไม่เป็นไร ก็ feed rate ผมใส่ สองพัน นะครับ punch rate ก็ สองพัน เหมือนกัน ก็เสร็จแล้วก็ apply โอเคได้เลยครับ พอเสร็จแล้วก็รูดลงมากด calculate ได้เลยครับอ๋อลืมไปอย่างหนึ่ง กด add ramp ก่อน เลือกเป็น zigzag ก็ได้สัก สามสิบ ก็พอ แล้วกด calculate เลยครับ ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ลอง preview all toolpath ดูว่ามันสวยอย่างที่เราต้องการไหม ถ้าโอเคแล้วเราก็เซฟออกไปได้เลยครับ วิธีการเซฟออกไปนะครับ ก็กด close ออกมาก่อน แล้วก็เลือก toolpath เลือก toolpath เสร็จแล้วก็กด save toolpath save toolpath เลือกเป็นอ่า G code อ่า G code A R C S millimeter dot tab นะครับ อันนี้จะดีกว่าและ smooth กว่าในการกัดนะครับ มันจะออกเป็นแบบค่า ไอ เจ เค ครับ มันจะอ่าเอาง่ายๆว่ามันจะกัดสวยกว่าธรรมดา ก็กด save toolpath ออกไป เซฟไว้ไหนก็ได้ สมมติว่าผมเซฟไว้ได้ดี ก็เซฟไปเลยชื่ออะไรก็ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าก็ได้ขอให้แต่เป็นตัวเลขกับภาษาอังกฤษ ภาษาไทยไม่ได้นะครับ และอยู่ในโฟลเดอร์ภาษาไทยไม่ได้ด้วย แต่ถ้าอยู่ในโฟลเดอร์ภาษาไทยอ่ะสำหรับ Mark สามจะอ่านไม่เจอ แต่ว่าสำหรับอ่าเครื่องที่เป็น control นะครับ เอาใส่โฟลเดอร์ภาษาไทย มันก็อาจจะอ่านอ่านไม่เจอเหมือนกัน แต่ว่าแนะนำเป็นโฟลเดอร์ภาษาอังกฤษหรือตัวเลขจะดีที่สุดครับ แล้วกดเซฟออกไป ก็แค่นี้ครับ ก็สามารถเอาเข้าเครื่องกัดกัดได้เลย แล้วก็ไอตัวเนี้ยตัวลายอ่ะกับจานอ่ะส่วนมากจะได้พลิกทางพลิกทางอีกทางหนึ่งมาแล้วก็กัดอีกหน้าหนึ่งนะครับ วิธี mirror ไอตัวนี้ตัวเส้นที่เรามีแล้วให้เราติ๊ก toolpath นี้ออกก่อน ก็เลือกเส้นนี้นะครับ เลือกทั้งหมดนี่แหละ เลือกทั้งหมดเลย แล้วก็กด shift ค้างไว้ แล้วก็ติ๊กเส้นที่เราไม่ต้องการ mirror ออก แล้วก็เข้ามาที่ mirror mirror แล้วก็กดอ่าตรงนี้ได้เลยครับ มันก็จะพลิกทางแล้ว แล้วเราก็มา double click ไอ้โปรไฟล์ ที่เราทำไปแล้ว toolpath ที่เราทำไปแล้ว double click เข้าไป แล้วก็เลื่อนลงมาแล้วก็ calculate ได้เลยครับ ก็จะได้หน้าที่สองอ่าลอง reset preview ดูก่อน แล้วก็ preview all toolpath ใหม่ ก็จะกัดหน้าที่สองพอกัดหน้าสอง หน้าสองเสร็จแล้วเราก็เซฟออกไปได้เลยครับ อ๋อมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติจานจานมันจะมีไอ้รูตรงกลางอ่ะสูงๆที่นูนขึ้นมา เหมือนไอ้บ่ารับบ่ารับล้อหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ให้เรามาตรงนี้นะครับ set material มาตรง set material แล้วก็ เลือกตรงนี้ให้มันสูงสูงกว่าไอ้ตรง ตรงที่มันสูงขึ้นมานะครับ สมมุติว่าเลือกสักห้าสิบก็ได้ ให้มันยก Z ให้มันขึ้นสูงพ้นทั้งสามจุดเลยนะครับ ใส่สักห้าสิบหมดเลย หรือใส่ห้าสิบเฉพาะตัวนี้ แล้วก็ตรง ตรง แซด หนึ่งก็ได้ครับ แซด สอง ก็ใส่สักอ่าสิบก็ได้ครับ มันอยู่รอบนอกมันจะไม่เป็นไร แล้วกดโอเคไป มันจะขึ้นมาอย่างนี้ก็กด yes ไปครับ แล้วก็โอเค แล้วก็มาเลื่อนดูเส้น เนี่ยนะครับ เส้นแดงคือวิ่ง เส้นที่มันจะวิ่งทั้งหมดเลย เส้นแดงนี่คือ แซด หนึ่ง แซด หนึ่ง แล้วก็ ลงมาถึงข้อตรงนี้จะเป็น แซด สอง นะครับ อยู่ประมาณนี้คือเผื่อว่าไม่ให้มันโดนไอ้ตรงกลางของจานนะครับ ประมาณนี้ แล้วเราก็สามารถเช็คเวลาได้ว่าหน้านี้เราจะกัดใช้เวลาเท่าไหร่เราเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ค่าเครื่องลงไปสักเครื่องส่วนมากมาตรฐานเครื่องก็อยู่ประมาณ สามถึงห้าพัน นะครับ ต่อหน้าก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าข้องใจตรงไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ถ้าว่างเดี๋ยวก็จะเข้ามาตอบให้ หรือไม่งั้นก็ทักไลน์มาได้โทรมาได้เลยครับ ตาม ตามที่สะดวกเลยครับ ประมาณนี้นะครับในการกัดจาน หวังว่าจะทำเป็นกันนะครับ สวัสดีครับ